ต้นไม้ใบหญ้า ป่าเขาหรือสายน้ำ ล้วนเป็นสิ่งธรรมชาติสรรสร้างขึ้น ให้มีความงดงามในแบบของตัวมันเอง แต่นอกจากความงดงามนั้น ธรรมชาติยังสามารถเยียวยารักษาฟื้นฟู หรือมอบพลังบางอย่างให้กับเรา นี่คือเหตุผลที่เราควรพาตัวเราเข้าไปอยู่ใกล้กับธรรมชาติบ้าง หากเรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง หมดพลังที่จะไปต่อ สำหรับเราแล้ว เราจะมีความสุขมากๆ ที่เราได้มาสัมผัสกับธรรมชาติ เสียงนกเจ้ยแจ้ว เสียงน้ำตก ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย เย็นสบาย รู้สึกสบายใจทุกครั้ง ที่เราก้าวออกจากชีวิตประจำวันที่เรากำลังเผชิญ แล้วมาอยู่กับธรรมชาติ บางครั้งในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน มีเรื่องเข้ามามากมาย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีเรื่องที่น่าปวดหัว เครียดท้อแท้ เข้ามาไม่หยุดหย่อน หาความสุขแทบไม่เจอ แต่ชีวิตของเราก็ต้องเดินหน้าต่อไป บางครั้งเราอาจจะต้องหยุดพัก แค่พักแต่ไม่ได้หยุดทำหรือล้มเลิก พักเพื่อชาร์จพลังเพื่อกลับไปทำหน้าที่ของเราต่อ ไม่มีอะไรในโลกนี้ที่เราจะทำไม่ได้ นอกจากเราจะล้มเลิก ความสำเร็จมันจะช้าหรือเร็วมันไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่ว่าเราจะไปต่อให้ถึงเป้าหมายหรือเปล่าเท่านั้นเอง